สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณแต้มรวมสามตัวบนนะคะเทียบชนนะคะสามสูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันฮะแต้มรวมสามตัวบนนะคะเทียบชนสามสูตรนะคะงวดที่แล้วสถิตินะคะยี่สิบงวดนะคะเราได้ตัวชนนะคะที่สองกับสี่นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่หกนะคะสองหกนะคะแต้มรวมสามตัวบนนะคะก็คือเราจะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยแบบนี้นะคะหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหกนะคะเท่ากับสี่นะคะเราได้ที่แต้มสี่นะคะแต้มชนของเรามานะคะในงวดนี้เนี่ยเราจะมาตามต่อนะคะทั้งสามสูตรนี้นะคะสถิติของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นเดินมาแล้วยี่สิบเอ็ดงวดนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะขออนุญาตนับใหม่นะคะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสี่นะคะสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสี่นะคะเท่ากับสองนะคะเราจะได้นะแต้มสามตัวบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นแต้มคู่นะสี่หกแปดสองสูตรที่สองนะคะเราใช้หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักพันร้อยบนสิบบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดนะคะเท่ากับหกนะคะ หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง เราจะได้นะคะแต้มสามตัวบนในสูตรที่สองนะคะเป็นแต้มคู่นะคะหกแปดศูนย์สอง สูตรที่สามนะคะเราจะใช้นะคะหลัก แสน หลักพัน ร้อยบน ร้อยบนนะคะสามครั้งสิบบน หน่วย ล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ถ้าแอดขานตำแหน่งผิดให้เพื่อนดูตามที่แอดขีดนะฮะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกแปด เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์นะคะเราจะได้นะคะ แต้มรวมสามตัวบนนะคะในสูตรที่สามนะคะแต้มสองสี่หกศูนย์นะคะ ถ้าเรามองตามความน่าจะเป็นในงวดนี้นะคะสูตรเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็คือ ที่แต้มคู่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวชนนะคะ สี่หกแปดสอง หกแปดศูนย์สอง สองสี่หกศูนย์ สี่หกแปดสองหกแปดศูนย์สองสองสี่หกศูนย์นะคะเรามาดูตัวชนนะคะตัวชนตัวแรกนะสี่นะคะมีสองสูตรนะคะหกนะคะ หกคือตัวชนตัวแรกนะคะตัวต่อมานะคะแปดมีสองสูตรนะคะ ศูนย์ก็มีสองสูตรนะคะแล้วก็ตัวชนนะคะก็คือสองนะคะฉะนั้นนะคะในงวดนี้นะเราได้ตัวชนนะคะสองตัวนะคะก็คือหกกับสองนะคะสำหรับนะคะแต้มรวมนะคะสามตัวบนนะคะเทียบชนสามสูตรนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่แต้มคู่นะคะแต้มหกกับแต้มสองนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะส่วนแต้มนะคะ ศูนย์นะคะก็จะมีสองศูนย์นะคะแต้มสี่ก็จะมีสองศูนย์นะคะแต้มแปดก็จะมีสองศูนย์นะคะฉะนั้นเนี่ยมันก็ครบแต้มคู่ห้าตัวอยู่ดีนะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะอาจจะต้องนะคะวัดดวงนะคะที่แต้มหกกับแต้มสองนะคะงวดที่แล้วชนสองตัวก็ยังเดินอยู่นะคะในงวดนี้เนี่ยแอดมองว่านะคะตามความน่าจะเป็นนะคะสูตรน่าจะเดินต่อนะคะให้เราพิจารณาไว้ก่อนนะคะว่าแต้มสามตัวบนนะคะน่าจะมาที่แต้มคู่นะคะส่วนตัวชนของเราเนี่ยถ้าเดินต่อนะคะเราก็จะได้ทั้งหมดนะคะอ่าเพื่อนๆบางคนบอกว่าจับให้ดูหน่อยแอดว่าแต้มหกมีอะไรมั่งแต้มสองมีอะไรมั่ง มัน ถ้าแต้มเดียวเนี่ยแต้มหกแต้มเดียวก็จะมีนะคะหนึ่งร้อยชุดตรงนะคะแต้มสองแต้มเดียวก็จะมีอีกหนึ่งร้อยชุดตรงเท่ากับสองแต้มเนี่ยสองร้อยชุดตรงนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเยอะนะแต่ว่านะคะสามตัวบนเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะหนึ่งพันชุดตรงนะคะฉะนั้นนะให้เพื่อนๆนะต้องลองอ่าเอาไปจับดูเองนะคะแล้วก็อ่าลองเอาไปคัดนะคะกับเลขเด่นเพื่อนๆก็จะเหลือน้อยตัวแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวจะมีเป็นแต้มอ่าสองตัวบนให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้ามานะคะที่แต้มคู่เหมือนกันนะคะดูว่าในงวดนี้เนี่ย จะได้ที่แต้มคู่หรือว่าแต้มคี่นะคะเอาแต้มนะคะไปคัดด้วยกันเนี่ยมันก็จะเหลือนะคะแต้มคู่คี่ไปตัดไปตัดไปคัดด้วยกันเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยชุดลงแบบนี้นะคะลดต้นทุนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะสำหรับสามตัวบนนะคะแต้มสามตัวบนนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะก็ลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปเสี่ยงโดยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ